คุณอนุทินเป็นคนที่เกาะกระแสอย่างเดียว พื้นฐานความคิดไม่มีประชาชนชอบเรื่องอะไรก็จะไปในแนวทางนั้นเพื่อให้ประชาชนพอใจอนุทินเองก็พูดว่าไม่เอา MU 2543 244พอเป็นรัฐบาลทันทีเลยลิ้นสี่แฉกไม่ใช่สองแฉกนะบอกไม่ได้เรื่องนี้ต้องถามประชาชนอยู่กูไม่สน ผมจะพิสูจน์ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมเห็น นะฮะ คุณอนุทิน ชาญวีรกุล ท่านเป็นคนที่เกาะกระแสอย่างเดียว เนื้อหาสาระไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นคนที่พื้นฐานความคิดไม่มีคิดอย่างเดียวประชาชนชอบเรื่องอะไร ก็จะไปในแนวทางนั้นเพื่อให้ประชาชนพอใจ ก่อนตอนเป็นฝ่ายค้านเห็นประชาชน และพวกผมไม่เอา MU 2543 244 ก็กระโดดเกาะกระแสทันทีเลย กระโดดเกาะกระแสที ไม่ว่าจะตัวอนุทินเองก็พูดว่าไม่เอา MU 2543 244 มีหนำซ้ำแล้วเนวินยังส่งลูกชายสุดที่รักออกมา ซัดตูมไปเลยว่า ไม่เอา MU 2543 244 แล้วเป็นยังไง พอเป็นรัฐบาลทันทีเลยลิ้นสี่แฉกไม่ใช่สองแฉกนะ ลิ้นแผลบออกมาแผลบเนี่ยมีสี่แฉก บอกไม่ได้เรื่องนี้ต้องถามประชาชนอยู่ ผสมกับบวรศักดิ์อุวรรณโณที่ผมเล่าฟังเมื่อกี้นี้ ผีกระโดงเข้ากันได้พอดีเลยถ้าอย่างนั้นต้องทำประชามติ ก็คืออะไรล่ะท่านผู้ชม ยื้อเวลาซื้อเวลา แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นบทเรียนที่ทุกคนจะต้องจำเอาไว้ ทุกวันนี้คนเขาชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสจี ว่าเป็นคนที่ดี พูดจาชัดเจน อธิบายเรื่องราวได้เป็นเหตุเป็นผลทุกอย่าง คุณสจีเป็นคนที่เก่งมาก เคยทำงานบริษัท IBM อยู่ภาคเอกชนมาตลอด ไม่ได้เล่นการเมือง ที่ผมพูดเรื่องนี้แปลว่าอะไรท่านผู้ชมรอเดี๋ยว ที่ผมพูดเรื่องนี้เพื่อต้องชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นว่า คุณสจีอาจจะเป็นหนึ่งคนเดียวที่ ไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมือง มาจากภาคธุรกิจ เป็นคนทำงานเก่ง เมื่อเราเทียบคุณสมบัติคุณสจีแล้วการกระทำคุณสจีแค่ไม่กี่วัน
ศุภจี
คุณสุภจี นะ คุณสุภจีนี่นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวข้องการเมืองใดทั้งสิ้น เธอเข้ามาเพื่อทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกระทรวงพาณิชย์ ให้ประเทศไทยขายของได้มากกว่าเก่า ให้ประเทศไทยทันสมัยในเรื่องการค้าขายปรับปรุงวิธีการ ท่านถึงพูดตลอดเวลาไง ท่านพูดมาคำหนึ่งก็ถูกใจผมว่า ทำไมเราจะต้องไปตระหนกตกใจหรือไปมุ่งหมายกับ การค้ากับอเมริกาทำไมเราไม่หาตลาดใหม่ คำว่าหาตลาดใหม่นั้น ถ้ามันอยู่ในปากของคุณภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยุคก่อนๆหรือนายกรัฐมนตรียุคก่อน ก็จะเข้าใจดีว่าใช่ต้องหาตลาดใหม่ ถ้าเราทำเมื่อ10 ปีที่แล้ววันนี้เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับภาษีของนายโดนัลด์ทรัมป์ไอ้ทรัมป์บ้าเลยแม้แต่เดียวใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชม แล้วทำไมคุณสุภจีถึงพูดออกมาได้เพราะคุณสุภจีไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใครทั้งสิ้น คุณสุภจีมองประเทศชาติเป็นส่วนรวม ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้สะท้อนว่ายังไงท่านผู้ชม บทสรุปมีแล้วท่านผู้ชมคิดออกยังไง ว่า ในบรรดาคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยมีคุณสุภจีคนเดียว ที่สง่างาม ชัดเจน เป้าหมายแน่นอน วิสัยทัศน์ไม่ต้องถกเถียง รู้ว่าตัวเองต้องเดินหน้าไปยังไง ไม่ขัดข้องใดๆทั้งสิ้น ผมพูดได้ไหมท่านผู้ชมว่าในคณะรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกุล ที่ผมเห็นมีดีอยู่คนเดียวก็คือสุภจีนอกนั้นท่านผู้ชมครับแม่งนักการเมืองทุกคน ท่านผู้ชมผมพูดตรงไหม นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัด ว่าคุณอนุทินก่อกระแส คุณอนุทินก่อกระแสตอนนั้นทหารกำลัง แรง พลโทบุญสินพาดกลางกำลังแรง คุณอนุทิน ต้องการดำรงความหล่อและความเท่ คุณอนุทินก็เลยพูดยังไงล่ะ เรื่องชายแดนผมให้ทหารจัดการผมไม่ยุ่ง โอ้เท่ชิบหาย โคตรเท่เลย โคตรเท่เลย แต่คุณอนุทินลืมไปว่าตัวเองเพิ่งกระล่อนไปเรื่องหนึ่ง เรื่อง MOU 2543 2544 นี่เป็นเรื่องที่สองที่จับโกหกคุณอนุทินและกระล่อนได้เป็นเรื่องที่สอง พอกองทัพภาคหนึ่งเตรียมพร้อมจะผลักดัน เขมรที่ลุกพื้นที่ไป จู่ๆคุณอนุทินอยากเท่ในหมู่สากล ก็บอกว่าอย่าเพิ่งให้เห็นแก่มนุษยธรรม ท่านผู้ชม เราหลุดจากแพทองธารชินวัตรแล้วมาเจออนุทินชาญวีรกุล ซึ่งพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย แถวบ้านผมเขาเรียกว่ากะล่อน ให้เรามีนายกที่ฮั้วกับอังเคิลฮูเซน เพื่อที่จะ ทรยศต่อชาติในเรื่องของชายแดน ให้เปิดชายแดนให้ อังเคิลฮูเซนแล้วเรามีนายกรัฐมนตรีที่กะล่อน พูดจาเอา สิแสงเข้าตัวเอง อะไรถ้ามันเป็นประโยชน์ก็จะทำ กับตัวเองนะ จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยพูดอะไรกับประชาชน ผมแปลกประหลาดใจคนพวกนี้มาก เพราะคุณไม่เคยรู้เลยว่าตอนนี้ทุกอย่างคุณพูดคุณทำอะไรมันมีเขาเรียกว่า digital footprint คนก็จำได้หมด หนีเสือแม่งมาปะจระเข้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะมันก็เลยไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจ ที่ทำไมคะแนนนิยมคน ที่บอกว่าเฮ้ย ไม่รู้จะเลือกพรรคใครเนี่ย ยิ่งวันยิ่ง สูง มีหนำซ้ำแล้วในผลโพลของนิด้าโพลระบุออกมาชัดเจน ว่าพรรคอันดับหนึ่งที่ประชาชนอยู่ในใจมีใคร ไม่มี ไม่มีแปลกมาก แปลกมาก ถ้าพรรคประชาชนที่โด่งดังนักคุยหนา ว่าประชาชนชอบ ทำไมคุณไม่ขึ้นเป็นพรรคอันดับหนึ่งในสายตาของโพลนิด้าล่ะคุณก็ไม่ติด ไม่มีใครติดสักคน แสดงว่าพรรคการเมืองเนี่ยมันหมดยุคหมดสมัยแล้ว ถ้าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรก็ตามช่างคุณ แต่ถ้าคุณยังใช้ระบบ แบบนี้ต่อไปมันต้องเรือหายตายโหง ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง มันจะน้ำเน่าต่อเหมือนเดิม พ้นจากแพทองธารอุ๊งอิ๊งมาเจออนุทินชาญวีรกุลที่เบื้องหลังคือเนวินชิดชอบ ประเทศไทยเรามีอนาคตไหม ไม่มี ถ้าจะมีก็คุณสุปจีคนเดียวมั้งที่ทำงานเป็น แต่คุณสุปจีคนเดียวเป็นแค่รัฐมนตรีที่เขาเชิญมาเป็น ถ้าคุณอนุทินแน่จริงคุณเอาคนนอกมาเป็นรัฐมนตรีให้หมดสิ ผมจะนับถือคุณแต่ก็คุณก็ทำไม่ได้เพราะว่า คุณต้องการเสียงนักการเมือง ท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังว่าทำไมการเมืองเมืองไทยมันถึงเน่า แล้วความเหม็นของการเมืองเมืองไทย มันไม่ได้ลดน้อยลงเลยแม่งมีแต่มากขึ้นท่านผู้ชมครับ